พี่ครับ รถตุ๊กๆเนี่ยเติมน้ำมันเต็มถังกี่บาทครับพี่
เติมแก๊สครับ
อ๋อเติมแก๊สเหรอครับ
ครับถ้า
อ๋อ
มันแล้วแต่ราคาแก๊สนะ
อ๋อครับก็คือง่ายคือมันเติมแก๊สถูกไหมครับอ๋อครับ
ครับเติมแก๊สถ้ามันเต็มถังจริงๆถ้าลิตรละ15.90 บาทหรือเท่าไหร่นี่ประมาณ400
ครับ
มันก็เป็นบางปั๊ม มันก็เปอร์เซ็นต์นี่แหละสตางค์นี่แหละ
วันวันหนึ่งเติมกี่รอบครับพี่
โอ้ย มันไม่ได้นะครับเพราะว่าแล้วแต่เราจะวิ่งไม่วิ่งนะ
อ๋อโอเคสมมุติพี่อยากวิ่งทั้งวันก็ว่ากันไปเนี่ยเหรอ
โอ้ยวิ่งทั้งวันมันไม่ไหวแล้วล่ะเพราะว่ามันวิ่งไปทำไมไม่มีคนเรียก
อ๋อครับพี่ ก็อยู่ที่เราด้วยเนาะพี่เนาะ
ครับมันไม่มีคนเรียกรถแล้วเราจะไปวิ่งทำไมอ่ะวิ่งเล่น เนาะ
ครับพี่ครับเข้าใจครับ พี่ชื่ออะไรครับ
ผมเหรอ
ครับชื่อเล่นพี่อะ เรียกพี่อะไรดีครับ
เรียกอะไรไหม
โอเค
ตุ๊กก็ได้
เรียกพี่สุดหล่อตุ๊กๆนะครับโอเค
เฮ้ยสุดหล่อไม่ได้อายสาว
โอเคครับ
หน้าตาไม่ดี
ไม่ได้พี่หล่อสำหรับผมเสมอครับโอเค ครับ
เรียกสุดหล่ออายสาวตายหน้าตาไม่ดี
เรียก
เลย
เรียกพี่มีน้ำใจอยู่โอเค พี่มีน้ำใจตุ๊กๆนะครับก็ให้ข้อมูลความรู้ผมนะครับขอบคุณครับพี่
ครับถ้าเราไปวิ่งทั้งวันมันก็ไม่ไหววิ่งไปเล่นๆเรื่อยๆเปื่อยๆเราไม่ได้วิ่ง ต่างจังหวัดวิ่งบ้านนอกไงรับจ้างนั่นแหละ
ครับ ส่วนมากพี่วิ่งแถวไหนครับส่วนมากเลย จะเจอพี่ได้แถวไหน
ผมก็ไปเรื่อยๆนะครับพี่
ไปเรื่อยๆในกรุงเทพเนาะ
แล้วแต่คนโดยสารจะเรียกไป
โอเคครับ
แล้วไปไหนครับพี่ลงช่วงไหนเข้าไปข้างในไหม
เข้าไปข้างในครับ
กลับรถพี่จิ๋วจะลงไปรับ
โอเคขอบคุณครับ